ก็มาเพิ่มเติมให้ในคลิปก่อนนะครับผมเกี่ยวกับเงื่อนไขการทำภารกิจนี้นะครับผม ก็สืบเนื่องมาจากที่ผมได้ไปลองหานักเตะของทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็ปรากฏว่ามีในคลังนักเตะของผมอยู่นะครับผมแต่ผมหาไม่เจอเองนะครับ เนี่ยครับ2ตัวครับผมก็คือตำแหน่ง LW กับ LB นะครับผม เพราะว่าผมไปหาในช่องลีกของพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็เลยไม่เจอครับแต่จริงๆ ทีม อยู่ในลีกนี้นะครับผม EFL Championship นะครับผม พอกดเข้าไปค้นหาก็จะอยู่หน้านี้เลยนะครับ Southampton นะครับผม ตรงที่ผมวงเลยนะครับก็เพื่อนๆก็ลองหาในคลังของตัวเองดูก่อนนะครับเผื่อจะมีนะครับผมก็พอดีเลยนะครับเจอเลยตัว72 OVR นะครับแล้วก็เป็นตัว ขายได้ด้วยนะครับหลังจากที่ผมทำภารกิจนี้เสร็จนะครับผมก็จะปล่อย ให้คนอื่นทำภารกิจต่อนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับทบทวนเงื่อนไขการทำภารกิจนะครับผมก็คือ เราต้องทำแฮตทริกนะครับผมโดยนักเตะของทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแล้วก็ใช้มาเน่นะครับยิงแฮตทริกนะครับผมแต่ผมไม่มีมาเน่นะครับก็หาซื้อยังไม่ได้สักทีนะครับก็อาจจะ ไม่ได้ทำหัวข้อนี้แต่สำหรับใครนะครับที่มีนักเตะครบตามเงื่อนไขนะครับก็จะสามารถทำภารกิจครบทั้ง3หัวข้อได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีวิธีการซึ่งผมจะบอกในท้ายคลิปนะครับผมแต่ก็ต้องพยายามเล่นให้ผ่านนะครับผม สำหรับเงื่อนไขในหัวข้อนี้นะครับผมก็ทำแบบเดิมเลยนะครับผมก็คือการใช้ นักเตะของเซาท์แฮมป์ตันนะครับตัวนี้นะครับผมยิงประตูไป1ลูกก่อนนะครับผมหรือใครจะยิง2ลูกก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเวลามันจะไม่พอก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ ของผม ในแมตช์นี้นะครับผมก็สามารถยิงได้2ลูกนะครับผมก็พยายามยิงให้ได้นะครับผม แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็ยิงเข้าประตูตัวเองนะครับผมให้ตีเสมอนะครับให้เสมอเท่าเท่ากันแล้วก็จะได้ ต่อเวลานะครับต่อเวลาพิเศษแล้วเราก็ค่อยมายิงเพิ่มในส่วนที่เหลือนะครับผม ของผมก็เกือบไม่ผ่านนะครับก็ยิงได้ใน นาทีสุดท้ายพอดีนะครับผมก็ต่อเวลาบวก1นะครับ ก็ผ่านพอดีนะครับ และเคล็ดลับของการทำภารกิจนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมบอกไว้เผื่อใครที่ยังไม่ผ่านและยังไม่รู้นะครับผมก็คือภารกิจมันไม่จำเป็นต้องทำครั้งเดียวนะครับผมก็สามารถทำไปทีละหัวข้อได้นะครับอย่างเช่นเรา ทำหัวข้อที่2ก่อนก็ได้นะครับโดยการใช้มาเน่ยิงแฮตทริกนะครับให้ผ่านหัวข้อนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่นหัวข้อที่3นะครับก็คือการใช้นักเตะเซาท์แฮมป์ตันนะครับยิงแฮตทริกนะครับผมก็จะผ่าน3หัวข้อได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับก็คือเราต้องมีนักเตะตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับผมเช่นเราต้องมี มาเน่นะครับแล้วก็ยิงแฮตทริกนะครับผมแล้ว